ออย เธอเป็นเด็กธรรมดาทั่วๆไป แต่เธอมีแม่ที่ดุและขี้หวงมาก ขี้หวงขนาดที่ว่าเธอจะออกไปซื้อขนมหน้าบ้าน แต่แม่เธอก็ไม่ให้ไป เพราะแม่เธอกลัวรถชน แต่ละวันเธอมีสิทธิ์ออกบ้านแค่เดินไปโรงเรียนเท่านั้น ที่อยู่ใกล้บ้านนิดเดียว และไปรับชมรับฟังเรื่องราวของออยได้เลย นักเรียนจ๊ะ เดือนเนี้ยพวกเธอสอบได้คะแนนดีทุกคนเลยอะครูก็เลยว่าจะพาทุกคนไปเลี้ยงไอติมหลังเลิกเรียน ทุกคนว่าไงจะไปไหม เย่เย่เย่ไปครับคุณครูไปครับคุณครู ฮะ ครูจะพาไปกินไอติมเหรอ อืมแม่เราจะให้ไปไหมนะ เดี๋ยวหลังเลิกเรียนกลับบ้าน และลองขอแม่ดูดีกว่าว่าแม่จะให้ไปไหม เอาล่ะนักเรียนมาเต้นท่าสุดท้ายแล้วเลิกเรียนได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมไปบอกพ่อแม่ด้วยล่ะว่าครูจะพาไปกินไอติม ครับ ค่ะ คุณครู เย่เย่เลิกเรียนแล้ว รีบกลับบ้านแล้วไปขอแม่ว่าจะไปกินไอติมกับคุณครูพรุ่งนี้ดีกว่า กลัวจังเลยอะว่าแม่จะไม่ให้ไป แต่ไม่เป็นไรลองขอก่อนดีกว่า ถึงบ้านแล้วขอแม่ดูดีกว่าว่าแม่จะให้ไปกินไอติมพรุ่งนี้กับคุณครูไหม แม่คะ กลับมาแล้วค่ะ อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก แม่คะ พรุ่งนี้หนูขอไปกินไอติมกับคุณครูได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ จะไปทำไมแค่ไปกินไอติม แม่ซื้อให้กินก็ได้ ทำไมจะต้องไปกินกับคุณครูด้วย เดี๋ยวก็โดนรถชนหรอก แต่แม่คะ ร้านไอติมอยู่ข้างๆโรงเรียนเองนะคะ ใกล้ๆนี่เอง ครั้งนี้หนูขอไปได้ไหมคะ แม่ก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้ไป แค่ไอติม แม่ซื้อให้ลูกกินก็ได้ ไปเดี๋ยวเดินไม่ดีโดนรถชนจะทำยังไง รีบไปอาบน้ำกินข้าว แล้วก็ทำการบ้านนอนได้แล้ว พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า แม่ไม่ฟังหนูเลยอะ่ะ เฮ้ทำไมคุณแม่ต้องห้ามเราตลอดเวลาที่เราจะทำอะไรด้วย หนูจะหนีออกจากบ้าน ลาก่อนนะคะคุณแม่ หนูคงไม่ได้กลับมาบ้านหลังนี้แล้วแหละ ที่นี่น่ากลัวจังเลยอะและก็มืดด้วย วันนี้เราจะไปนอนที่ไหนดีนะ โอ้ยอยู่ดีๆก็ปวดท้องหิวข้าวขึ้นมาเลยอะลืมไปว่าก่อนออกจากบ้านเราไม่ได้กินข้าวนี่นา ลืมซะสนิทเลย วันนี้เราคงต้องนอนที่นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยหาอาหารกินเอา เฮ้ย ทำไมเราถึงรู้สึกคิดถึงคุณแม่จังเลยอะหรือว่าเราจะกลับไปหาคุณแม่ดี เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย รู้สึกหิวข้าวอีกแล้วอ่ะ ต้องไปหาอาหารกินแล้วนะ แต่ว่าถนนแบบนี้จะมีคนทำอาหารตกไหมนะ ลองไปหาดูดีกว่าเผื่อว่าจะมี เอ๊ะเจ็ดโมงแล้วทำไมยายออยถึงยังไม่ลุกมาล้างหน้าแปรงฟันเตรียมตัวไปโรงเรียนเนี่ย ออยลุกมาแปรงฟันได้แล้ว ฮะยายออยลูกฉันหายไปไหน ไม่ได้การต้องรีบไปแจ้งตำรวจซะแล้ว คุณตำรวจคะคุณตำรวจดิฉันมีเรื่องจะแจ้งค่ะ มีอะไรหรอคะ มาแจ้งความตั้งแต่เช้าเลย คงไม่ใช่เรื่องใหญ่สินะ เรื่องใหญ่ค่ะ คุณตำรวจ คือลูกฉันหายไปไหนไม่รู้ค่ะ ตั้งแต่เช้าเนี่ย ฮะ คดีเด็กหายเหรอ เรื่องใหญ่เลยนะนั่น นั่นอะไรล่ะ เหมือนของกินเลยตกพื้นอยู่ เย่เย่ใช่ข้าวปั้นจริงด้วย เช้านี้มีอาหารกินแล้ว อิ่มท้องไปอีกยาวเลย คุณตำรวจต้องรีบหาลูกให้ฉันนะคะ ไม่งั้นฉันอยู่ไม่ได้แน่ๆ ค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะรีบตามหาเลยนะคะ คุณแม่ไม่ต้องห่วงค่ะ กลับบ้านก่อนได้เลย วันนี้เราจะไปไหนต่อนะ โรงเรียนก็ไม่ได้ไปแล้ว บ้านก็ไม่มีให้กลับ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องรีบตามหาเด็กแล้วเอาเด็กไปคืนคุณแม่ให้ได้ เอ๊ะ ทำไมมีเด็กมายืนต่อหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะ โมงนี้เป็นโมงเข้าเรียนนี่นาทำไมถึงมีเด็กมาเร่ร่อนแถวนี้ล่ะ จะเป็นเด็กที่คุณแม่มาแจ้งความให้เราตามหาเนี่ย ต้องใช่แน่ๆเลยอะ หนูจ๋ากลับบ้านกับพี่นะจ๊ะ แม่หนูตามหาแล้ว ไม่อะหนูไม่กลับ หนูจะหนีออกจากบ้านนี่แหละ หนูไม่อยากกลับไปบ้านหลังนั้นแล้ว อ้าวทำไมล่ะหนู ถึงไม่อยากกลับบ้านล่ะ คนเราก็ต้องมีบ้านให้อยู่นะ หนูไม่กลับบ้านและหนูจะไปไหนต่อล่ะ หนูไม่อยากกลับค่ะ เพราะว่าคุณแม่ชอบบ่นและขี้หวงหนู ไม่อยากให้หนูไปไหนเลย ให้หนูอยู่แต่บ้าน บ้านกับพี่เถอะนะจ๊ะ หนูรู้ไหม คุณแม่ตามหาหนูจนร้องไห้เลยนะ เขากลัวหนูจะเป็นอะไรไป เอิมหนูกลับก็ได้ค่ะ ถ้าไม่กลับก็ไม่มีที่ให้ไปแล้ว หนูจะไปอยู่กับคุณแม่เหมือนเดิมค่ะ คุณแม่คะ ออยกลับมาแล้วค่ะ ฮะ กลับมาแล้วเหรอลูกออย แม่ตามหาแทบแย่แน่ หนูไปไหนมา รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงน่ะ หนูไปไหนมา ไหนบอกแม่สิ หนูหนีออกจากบ้านค่ะ ที่หนูหนีออกจากบ้าน เพราะว่าคุณแม่ขี้ห่วงหนูเกินไป ให้หนูอยู่แต่บ้าน ไม่ให้หนูออกไปไหนเลย หนูก็เลยว่าถ้าหนีออกจากบ้านแล้วหนูจะไปไหนได้ตามใจ โดยไม่ต้องมีคุณแม่มาห้าม เป็นอย่างนั้นเองเหรอจ้าลูก แม่คงจะขี้ห่วงลูกเกินไปอ่ะ งั้นต่อจากนี้ หนูจะไปไหนแม่ก็จะให้หนูไปนะ แต่ว่าห้ามไปไกลล่ะ จริงเหรอคะ เย่เย่คุณแม่ใจดีที่สุดเลย